สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้แม่บ้านยุคไอทีก็จะมาแนะนำวิธีการเขียนและปักตัวพยัญชนะไทยที่ใช้ปักชื่อนะคะ ก็วันนี้มีตัวพยัญชนะทั้งหมดสี่ตัวนะคะ มีงองูตัวที่หนึ่งค่ะ ก็วิธีการปักก็เหมือนกันนะคะ ปักจากบนลงล่างในแนวเฉียงประมาณ สี่สิบห้า องศาให้เป็นแนวเดียวกันนะคะ ปักให้ความถี่การปักของผ้าให้มันแน่นๆนะคะ มันจะได้ดูสวยเหมือนเราปักด้วยเครื่องจักรนะคะ
สามสอบติดหมอ
จอจานเป็นพยัญชนะตัวที่สองของคลิปนี้นะคะ เขียนก็วิธีการเขียนเพื่อนๆก็ไปศึกษาจากในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ แม่บ้านยุคไอทีได้ทำเอาไว้นะคะ ตัวอักษรริบบิ้นนะคะ ใช้ในการนำมาเขียนแล้วก็ปักชื่อได้เลยค่ะ
สามสอบติดหมอ
การปักคลิปนี้อาจจะมีแสงมีเงานะคะ เพราะว่าแม่บ้านยุคไอทีถ่ายคลิปเอาไว้ในตอนกลางคืนค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้ออกไปไหนลำบากก็มาชมคลิปการปักเสื้อปักผ้าให้ลูกๆกันนะคะ จะได้เอาไปทำเองแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายช่วงเปิดเทอมด้วยค่ะพยัญชนะตัวที่สามของคลิปนี้ก็คือตัวชอชิงนะคะ แม่บ้านยุคไอทีได้ข้ามบางตัวนะคะ พยัญชนะตัวไหนที่ไม่นิยมนำมาเขียนประกอบเป็นคำก็ไม่ได้ทำให้ชมนะคะ แต่ว่ามีอยู่ในคลิปการเขียนตัวอักษรริบบิ้นนั้นมีทั้งหมดค่ะ จะเอาเฉพาะตัวที่นิยมนำมาเขียนผสมเป็นคำได้นะคะการปักชอชิงนะคะ ชอชิงเขียนการเขียนก็จะคล้ายๆกับตัวจอจานผสมกันกับตัวนอหนูนะคะ ก็วิธีปักเหมือนเดิมค่ะ พยายามให้ ลงฝีเข็มให้ได้ระยะเดียวกัน แล้วก็อยู่ภายในเส้นที่เรา เขียนเราลากเส้นไว้นะคะ หลายๆท่านอาจจะมีคำถามว่าทำไมแม่บ้านยุคไอทีไม่ปักให้เสร็จภายในคลิปเดียวเลย เป็นเพราะเครื่องโทรศัพท์ที่ เก็บ ความจำของเครื่องมันน้อยนะคะ แม่บ้านยุคไอทีทำคลิปได้ สี่ห้า นาทีนี่ก็ คือถ้าจะส่งออกต้อง ล้างแอปอย่างอื่นออกจนเกือบทั้งหมดในเครื่องนะคะ ก็เลยทำได้ทีละ สี่ตัวห้าตัวพยัญชนะเพื่อนๆก็เปิดเข้าชมทีละคลิปก็ได้ค่ะ สำหรับ ตัวพยัญชนะตัวที่สี่ในคลิปนี้ก็คือตัวชอช้างค่ะ ตัวชอช้างก็เขียน เหมือนกันกับขอไข่นะคะ เพียงแต่มีหาง แม่บ้านยุคไอทีจะทำหางของชอช้างไม่เหมือนกับ หลายๆสำนักนะคะ ว่าทำเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นทรงออก เป็นอ่อนช้อยนะคะ มันจะดูสวยงามเวลาปักออกมาแล้วสวยค่ะ ในระยะนี้นะคะ ก็ทั้งกักตัวอยู่ที่บ้าน อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเพื่อนๆที่ตามเรื่องของงานปักนะคะ ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว ปีนี้ค่าใช้จ่ายก็คงจะหนักทีเดียว เพราะว่าหากินลำบากนะคะ เราก็มาเรียนรู้การเขียนการปักชื่อให้กับลูกๆเองนะคะ เพื่อนๆที่ตามเกี่ยวกับอาหารก็ขอ อนุญาตเบรกไว้ก่อนนะคะขอขอบคุณทุกการติดตามชม ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ